ถ้าจะข้ามพระอบมาแล้วพระอบมาแล้ว
พระอบจังไดข่อยบ่ได้ไปเฮ็ดสวนมันสิเอาเข่งไว้ข่อยไปแบกมัน
เข่งดูใสอันนี้คือพระอบทองคำ
โอ้พระอบทองคำ
แม่แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวนี้ทองคำเป็นราคาหลายบาทหนึ่งก็67,000
พูดแล้วมึงห้ามเอาพระอบไปขายไปเด็ดขาดนะ
โอ้เนี่ย โอ้
นี่ละลาเอ้ยจันทโคลบ
อันไหนพอฤาษี
พอฤาษีเนี่ยว่ามีหยังให้เจ้านอกจากพระอบแห่งนี้ เจ้าเอาพระอบไปปั๊บจะบอดห้ามไปเปิดกลางทางไปเด็ดขาด
นี่การเปิดกลางทางมันเป็นอย่างพอ
วายเปิดกลางทางปั๊บโลดมันสิเกิดอาเพศเกิดพยันอันตรายอาจจะมีโจรมาฆ่าเจ้า
โอ้ ขอบคุณพระเจ้าตาที่ได้พระอบแล้วสิกลับไปบ้านไปปกครองบ้านปกครองเมืองว่าให้เปิดกลางทางมัน
บ่ให้เปิดกลางทางเป็นเด็ดขาด
บ่ไปยังบ่เปิดกลางทางก็ได้ลองดูกันนะ
ปอบกินแดมันไง มึงหาว่าเบิ้ลเดี๋ยวเพิ่นมาบ่ให้เปิดกลางทาง มึงเปิดหาพ่อหาแม่มึงที่เปิดขึ้นมามันสิเกิดอาเพศ น้ำที่ท่วมฟ้าปลาเสียงเจียงดาวเศร้าใหญ่มันคนจิตเต้าตายเบิดเจียง
เอาละกูไม่ได้เปิดกลางทางเลยล่ะ
มึงเปิดใช้กัน
กูก็เปิดอยู่นี่แมว
นั่นล่ะฤาษีว่าห้ามเปิดห้ามเปิด กินแม่มึงไง
นางลงสีปอบมันมาท่านได้หอดย่ามึงออก
แม่มันไข่มาดามันนะมันเปิดก่อนมันลืมความเจ้าเนาะ
มึงมาด่าหาปอบมึงหยังมึงเป็น นางเอกมึงดูข้างในสักคน
หมอลำหมอลำ
นางเอกจะได้ว่าคือผีตานี่
มามัน
ชื่อว่าจังไหนก่อนนี่
หา
ชื่อว่าจังไหน
อีนางโมลา
อ๋อได้แล้วผู้ขาสิกลับเมื่อบาทเมื่อเฮือนกันเด้อ
ห้ามเป็นเด็ดขาดจำคำพระฤาษีไว้เจ้าห้ามเปิดกลางทางเป็นเด็ดขาดเด้อ
บ่เป็นป้าหมอแค้นเฮา
ไป
ก็สั้นผู้ขาสิกลับผู้เดียวฝากหมอแค้นนะเด้อ
เอาฝากไปเฮ็ดหยัง
เอาฝากไว้อยู่กับพระฤาษีนี่ละ
ผู้ใดเอิ้นกูแม่แม่
อย่าไปตำแก้วเด้อ
มามามาใส่สูทพระฤาษีปานใดยังเอิ้นกูแม่เสือ จังมันบ่เกลียดสู้กูเนาะ เสียบมา
แซ่บกับไป
มันมาบ่ได้มันอยู่ในพระอบแล้ว
ตายแล้วหันมัน
ขอบคุณเด้อคนละร้อยคนละร้อย
จำได้แล้วเนาะ
ย่ามนี่คือว่ามาเปิดโผบักทางยัง
โอ้ย
มาเลย
มึงกูสิพาไป
อย่าพาไป
มึงจะสูบไปหันมาข้างที่โต๊ะ
คือเห็นอยู่ในเตาอบ
นะ
เมื่อนี้กูอนุญาตให้มึงออกไปเอาเงินซะเกินไป
โอ้ย ตายแล้วบัดนี้
ไป
เอาออกมาเด้ออกมาซะก่อน
ไปว่าอีไพ่ตานี่
เล่นเป็นโมล่าพะนะเบิ่งไปบ่มากกว่ามัน โอ้ย
ข้านี่ก็เรียนจริงเก็บจริง
อันนี้บ่เป็นมุกเด้นี่มันโลกอีหลี
ได้สิตายจนเงินเศร้า
โอ้ย เป็นหน้าเอกแต่ออกมาจะไหนจะเป็นแนวใส่ปลาวะนี่แม่
อย่างแนวใส่ป่า
ของ
ไปไป
ตายโลด
ขอบคุณค่ะน้องอะไรนะ
จำคำหลวงตาเว้าได้บ่ล่ะเฮ้อ
เอาอยู่นี่ละ
ออเล่ดงหรืออดิเทพ
แล้วล่ำมวนคือยังไงตัวนั้นลูกไส้
โอ้ยโอ้ยเอากับเพื่อนสาวก่อนขอบคุณค่ะ
ที่หลอนไปแม่
โอ้ขอบค่าปูสาดเด้อซุ่มเจ็บคุณเท่าไหร่
มึงนั่งหาที่แตกยังอยู่นี่บอก
กูก็คือว่ากูบ่มีซื้อนั่งปวดแขวอยู่
จ้า
ขอบคุณหมอลำมาริเทพเด้อ
ขอบคุณเพื่อนสาวเด้อเนื้อแห้งโยนี่ยกข้างๆเซเว่นนี่ล่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปไว้นี่จะให้กูว่าเปิดลูกออก
มึงสิถามมันอยู่ให้หยังกูก็16บัก
มันเข่าซื่อๆแล้วผัวมันมิตรเด็กน้อยเด้อน่ะ
นี่มาเขามาอยู่ในเตาอบคือเก่านี่
เข้าไหม พระโอบ พระโอบ
เจ้าแล้วเบิ่งกลัวมันคือเตาอบไปสิ
เข้าไป อีหานี่ก็ได้ เฮ้ยพอเข้าปานสิไปหาเห็ดนะมึงเนาะ เข้าไปไหม จะเป็นยากขักยากเนี่ยเสนอ เอาไปลาคำแพงเอ้ย
เออ
ห้ามไปเปิดกลางข้างเป็นเด็ดขาดนะ
ขอบคุณหลวงพ่อ
หลวงตา เอาไป
แต่ เอายับเขามาใกล้ๆกระบะมืดมันเนี่ย
เอาเขาไปไหมเดี๋ยวมันสิตายก่อน เมื่อก็มีสติเลย
ภาค
มันสิห่างก่อนได้ไหมบักโดนมันสิออกมา
มันจะบ่มี
โจร
จะเป็นยากอีหานี่ก็ได้
ถ้าอันนี้ก็บ่เอาให้มันตรง
ถ้าเป็นอย่างสูคือว่าเพจผอบใหญ่ๆเนี่ยนี่แม่
ใหญ่สุดแล้วกูไปหามันแล้วมีอันนี้แหละใหญ่สุดอ่ะ
มันเป็นน้ำอีเลือดสีน่ะมีฤทธิ์มีเดชแม่งนึกว่าเสกกันใหญ่ๆเนี่ย
ตีต้นมืออื่นเดี๋ยวกูสิเทถังขยะไว้มึงนั่ง เข้าไป นั่งดีๆ
เปิดขึ้นสูงสิ่งน้องจุ๊บแจงไปแล้วออกมาหัน
เป็นหยังน้องจุ๊บแจงอ่ะ
หิวนี่ละ
ไปล่ะเอ้ยขอให้จันทโคลบจงประสบสุขประสบใจ
ไปแล้วบัดนี้พ่อฤาษี
ไปเลยล่ะ
โอ้ยมานั่นหอดมองโจรครับ
ไปแล้ว
ต้องลมญาติกันแท้เนาะ
ไปแล้ว
หยุด
ยกมือขึ้น
มึงสิเป็นไผก็ได้
เออ คือยศหลายแท้
โอ้ย มันหลายกว่านี้ซุ่มมันห่วงหลุดจึงไปบ้าน
แสดงว่าฐานะดีก็เก่าเลยนี่
คือว่ามันเส
เปลี่ย หุ้นบ่ได้เส้นหรอก หุ้นซื้อสด
โอ้โห เป็นหยังอีกบาท
มือนี้เป็นมือสันวันดี เป็นมือมหาโชคเล่าได้มาบ่อทองคำ
ทองคำอยู่ใส
โอ้โห นี่หรือก้อนทองคำ เบิ่ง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 
พระอบ
ไปว่าได้เดี๋ยว มาเจรจากันก่อน
บางสะเกิด
เฮ็ดอย่างนี้ เอาทองเดี๋ยวนี้มันกำลังขึ้น โดยเฉพาะทองคำ อุ้ยทองคำก่อน เอาอย่างนี้ทำไมเพื่อบ่ให้มันเป็นการเสียเลือดเสียเนื้อกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้เล่ากะกำลังมีเดียงกับเสียมอยู่
เสียงหยัง
เสียมสับหน่อไม้เนี่ย ขอคนละครึ่งเลย
ขออย่าง
ขอก้อนทองคำนี่ละคนละครึ่งขอบ่ได้หลวงตาเพิ่นให้คอยแล้ว
ก้อนทองคำจังไหน
เอาให้กะคอยยังว่าคอยเป็นโจรยังว่าบ่อยากเสียเลือดเสียเนื้อ
อย่าให้มันไปเด็ดขาด
คอย บ่ให้ บ่ให้จังไดบ่ให้คอยจะเอาไปเบิดก้อนนี่ เอาจังสิ
เอาจังไหน
ข้าเจ้าปล้นคอยให้เจ้าเอาไปเบิดก้อน
เอาไปเบิดก่อน
แต่ว่าคอยบ่ให้รถให้เจ้ายกไปเอง
ยก
ยกให้รถหามเอาเด้ เอา
ยกไป
มันบ่แม่นดอก รถหามเอา อ้าว ยกไปเอง ข้าคือขุนโจรอันดับหนึ่ง เรื่องแค่นี้มีหรือข้าจะแก้ปัญหาบ่ได้
เฮ็ดจังไหนจะมาหาโจร
ในเมื่อเคลื่อนย้ายก้อนใหญ่บ่ได้ ต้องเคลื่อนย้ายก้อนน้อย
ใส่ละก้อนน้อย
ระเบิดในน้ำไหม
เอาระเบิดจุดใส่ก้อนทองให้มันแตกกันบ่
ระเบิดจุด ให้มันแตกแล้วมันที่ก้อนน้อยๆเขาก็กอบใส่ถุงมันตีบ่ล่ะ
โอ้ความคิดต้องดีมากเลยบอกว่าหาโจร
โจรมันคือฉลาดแต่ว่าเจอกับโจร400
มันยังบ่แตก บางมหาโจรก้อนทองคำมันยังบ่ทันได้แตก
มันไปใส่โจร โจรไปใส่
โจรไปแล้ว
สูมาขึ้นเล่นผิดเลียงผิดเล่าครับแต่หัน นายเลียงจันทโคลบกับโจรต้องแย่งกูไปเป็นนางลูกนางเมีย แม่เมื่อยมาสิมาจูดระเบิดเผาอะกูว่านี่แม่ มันไปใส่ลุย อีฤาษี
มันไปตั้งรถ
อีกะลีฤาษีก็ไม่นี่
มึงจะได้เจ้าหูว่ากูเป็นกะลีเหรอ
กูเห็นหูแม่มึงอยู่หลังตู้เย็นเฮียนกู
เอา
แสดงว่ามึงเป็นแม่มึงแม่มึงก็เป็นกะลีคือกัน
แสดงว่าแม่กูกับแม่มึงเป็นกะลีมั้งบ่
เออ
โอ้อีลูกกับอีกะลี
กะลีน้ำกันล่ะแม่มึงเอ้ย
จะเอาเขาควงไปไหมมาเบิ่งค่ะแม่
ไผควัก
ถือไปเข่งมึงอะนะ
มาสั่งควักนั่นควักนี่แต่กูว่ามันแท็กซี่เนี่ยว่าจะมาควักเล่นปานนี้
มาไปไหมมันจะเสียเวลาเขา
โอ้ย ขันมักไว้ก็ไปก่อนกูโหลดลุยอย่าเบาดู
เออจังสันมึงมาสัน ขอบคุณโอ้ ที่รักจ๋า
ขอบคุณค่ะที่รักจ๋าไปละลุย
โอ้ยที่รักมาแต่ไสยภูมิแฟนเก่ากูนี่ล่ะ
ขอบคุณที่รักจากชัยภูมินะคะ
อ้วนแล้วกูได้ปะ
นั่น เอาดีดีอีห่านี่
ขอบใจหลายๆลาเด้อ
เป็นฤาษีแม่ยังมีผัวภาษาอีมัน
โอ้ยแต่มึงมีผัวเป็นคนว้อยกูยังบ่ปาก
อย่าเถียงอีขี้ข้า
ขอบคุณทุกกำลังใจครับค่ำคืนนี้มีความสุขกับการชมประถมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องผู้มาร่วมบุญน้ำคณะเจ้าภาพ อมรินทร์ทีวีช่อง 34 ไว้หลายกลูเครื่องดื่ม M150 แจกทองพร้อมกับเป๊ปซี่20 บาทผู้ให้การสนับสนุนหลักทีมงานประถมในฤดูกาลนี้ หมอลำประถมบันเทิงศิลป์ครับร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพี่น้องทุกๆจังหวัดเมื่อนี้พาพี่น้องไปนครพนมไปเบิงประเพณีครับบุญใหญ่ของพี่น้องเมืองนครนั่นก็คือบุญอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากแม่น้ำโขงไปประดิษฐานณที่พระธาตุพนม ริมน้ำโขงเมืองนครที่เลื่องชื่อ นามระเบิดท้องถิ่นดินอีสาน วัฒนธรรมประเพณีมียาวนาน น้อมกราบการธาตุพนมสมดังใจ อดีตธาตุผ่านพ้นกายมาหลายปีมา มีตำนานกล่าวไว้ไผบ่ฮู้เลยหรอกว่า เรื่องเกิดขึ้นเมื่อครั้ง พระในพระสั่งให้พญานาคออกจากวัง เป็นพระองค์แห่งปู่จันทร์ให้ไปเฝ้าธาตุพนม พญานาคเลยตามลงกับคำสั่งนางอินทา พอแต่ถึงเวลาได้ขึ้นมาเวลากลาง ตีสองได้เกิดลมแห้งมาที่ภาษาแหล่ ฝนก็ตกแห้งกัน2 ชั่วโมงเป็นได้ จังอ่อนให้นครนี้ พอแต่สายกบสิมีแสงประหลาดเจ็ดสี ลำแสงต่ำต้นตาลข้อดีคงค่าที่องค์พระธาตุ แสงทั้งเจ็ดที่มาสาดหายเข้าไปมิดซีรี ปรากฏการณ์ในผู้ดี มีคนได้พบเห็นสาแหล อาจนกแดงใจวาย มีเจ็ดสีเจ็ดลายโตนี้หลายเป็นอายาสังตาอีลี พอมาหอดวางดีนาไก่ลางเป็นคนพญานาคเจ็ดตน ลางเป็นคนงามเท พวกข้ามาจากเมืองน้อยมาลัย อโนดาสายใหญ่อยู่เด่นดินวิมาน พวกข้ามาจากกรุงเขาหิมาลัยอโนดาสายใหญ่อยู่แดนดิน วิมาน เป็นพญานาคมาจากเมืองบาดาล ขอรับบัญชาการจากองค์อินทา ให้มาเฝ้าพระธาตุพนมได้รักษาเฝ้าอุรังคสัมมาอยู่บูชา เฝ้าอุรังคสัมมา อยู่ฟ้า เมืองไทย แม่ไปทำพญานาคองค์ไอ้ที่สุโธนาไทยเราบัวตาผู้นั้นรักษากันตะวันออกเฉียงเหนือสง่างามเหลือสีน้ำเงินไทยตรงอันหน้าเว้าสองพญานาคไอ้ศิลมุนนักให้ผู้ไอ้ดันเขียวดินยังบ่สิ้นศิลมุนนาคผู้กายแค่อ่อนเบิดโตสองพญามุนไทยรักษาไว้พระพนมใหญ่ตะวันออกเฉียงใต้ใจรักษาองค์สีหานุกูลองค์นาคใหญ่โอธรรมมุนนาคให้นโมเจ้าลา รอบใต้โหนดาผู้สองพญาตกตกตกเสียง อีสายจากอุณหภูมิกับพญาจาอินอุณหภูมิเจ้าสุขากับออกเสียงตามบารมีพระเจ้าประชากันอยู่สบายเป็นลูกหลานพญานาคสาช่วยเหลือชาวประชา อยู่เย็นหนอทุกนาที พ่อสามพ่อ ของหมู่เฮาหีดพ่อถือ ปฏิบัติถือมาพอพี่ที่ตา บูชาเจ้าเจดีย์ ด้วยศรัทธาองค์พระพุทธเจ้าผู้แนบเล่าว่าลิยา ขึ้นแห่แหน บารมีแผ่กวงตัวคนได้เสริมสม ที่ได้อัญเชิญองค์พระอุปคุตขึ้นจากแม่น้ำโขงเพื่อให้ไปสถานที่พระธาตุพนม เป็นเวลา7 มื้อ และที่ได้อัญเชิ องค์พระอุปคุตผู้ไม่ห่างโขงอินทรี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุปคุตโตจะมหาเถโร ยัตถาเทวานาราโกชิโต โสระโหปัจจยาทิหิ มหาลาภังภะวันตุเม สาธุเด้อองค์โมนีวิธีการ ผู้เป็นใหญ่ในสมุทร โลกเอิ้นอุปคุตถาจักนิตัง นิมนต์ผายโปรดคำยังปะลังมนต์อยู่ที่ เมตตาแผ่บารมีบุญพิธีของผู้ข้ารักษาทุกข์ที่ผ่านภัย ป้องกันภัยไกลตัวกรรมฝนกระหน่ำทำให้ผัด สลายพายุโหมซอยหามลูกเมฆฝนว่า นิมนต์ในมณฑปนี้เป็นสิริมงคลเดช สถิตตั้งบำเพ็ญเป็นบุญคุณงามผลดี สติให้จอมโกศลแด่ถอน ขออำนาจบารมีแผ่ไพศาลปกป้องบ้านคุ้มภัยในกุศล อำนาจที่พระอุปคุตจงบันดล ให้ผ่านพ้นเพศภัยดังใจเธอ ประกาศครับแม่สอบ้านผือเฮาเด้อไปรับน้องโฟนที่ประตูทางเข้าด่วนนะแม่ แม่สอไปรับน้องโฟนที่ประตูทางเข้าด่วนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจครับค่ำคืนนี้ให้แฟนๆมีความสุขกับการชมประถมบันเทิงศิลป์ หมอลำลูกหลานพี่น้องคือเก่าครับคอนเสิร์ตช่วงที่สองกับเมดเล่ไหมไทยหัวใจสิง ไรหนุ่มต้นตะกา ให้บุญนำพาเด้อพี่น้อง
วิสัยแดนไกลจมหนาวสองเฮาใจกันแน่เด้อ ชาตินี้น้องได้พบเจอแล้วจะบ่อยากจากจรไปใส่